งานวันเกิดหรืองานตรุษจีนคะเนี่ย
งานวันเกิดค่ะ
Go to the back room.
บิ๊กละ
Go to the back
นี่มันกล่อง iPad ที่เป็นพ็อปอยู่นี่นา
ไม่บอกแล้ว ไม่เป็นไร
แล้วว่าให้ซื้อมา
โอ้
ทุกอย่าง Jingle Bell
ทุกอย่างจริงๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
สกายทีวีครับ
อ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาจัดงานวันเกิดให้สกายเลอร์โอเคนะคะ ตอนนี้เราจะเอาเค้กไปให้สกายเลอร์เป่านะคะ ปีนี้อายุครบเท่าไหร่ละครับ
สิบสองปีแล้วครับ
สิบสองแล้วโอ้จะย่างเข้าวัยรุ่นแล้วนะ
ใช
แล้วต่อนนี้สูงกว่าพี่บีแล้วนะทุกคน
ใช
โอ้โห
่
แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
มังกร
มังกรเป่าลูกโป่งใช่ไหม อันนี้คือของตกแต่งงานวันเกิดหรืองานตรุษจีนคะเนี่ย
งานวันเกิดค่ะ
สกายเลอร์ชอบมังกรนะคะ ก็เลยเลือกมังกรมาตกแต่งงานวันเกิดใช่ไหม <laughs> เหมือนนี่นี่เลยเหมือนแมนดี้อ่ะ แต่ตอนนี้มังกรของสกายเลอร์เข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่บีนะคะ จะช่วยสกายเลอร์ตกแต่งนะคะ ก่อนเพื่อนๆจะมา นี่ อันนี้มังกรอีกตัวนึงสกายเลอร์ นี่นะคะ วันเกิดสกายเลอร์นะ ใกล้กับวันสำคัญหลายวันเลยนะทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นวันเด็ก วันตรุษจีน วันคริสต์มาส วันปีใหม่ โอ้โห
คือแบบว่า
Everything Jingle Bell
everything jingle bell สกายเลอร์บอก เวลาเพื่อนมา จะจะทำอะไรกันบ้างครับ
จะเล่นเกมครับ จะเล่น Nerf ครับ
โอ้โห
จะเล่น วิ่งไล่จับครับ จะเล่น Hide and Seek ครับ ทุกอย่าง
โอ้
Jingle Bell
ทุกอย่างจริงๆ <laughs> ตุงแช่ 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 นี่ค่ะ มีมังกรสองตัวเลย ยายบอกว่าดีเลยนะ ซื้อมังกรมาตกแต่งเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะเป็นวันตรุษจีน เดี๋ยวยายเอาไปตกแต่งที่บ้านด้วย เออ นี่นะคะ วันวันนี้นอกจากเราจะจัดงานเอ่อวันเกิดให้สกายเลอร์แล้วนะทุกคน ก็คือจะเป็นงานวันคล้ายๆกับอำลาเพื่อนๆด้วยใช่ไหมเพราะว่าสกายเลอร์ตอนนี้อยู่ป
ใช่ครับ
หก แล้วทุกคนเริ่มที่จะแยกย้ายนะคะ เพื่อที่จะไปเรียนม หนึ่งที่อื่น แยกย้ายกันหมดเลย
ใช่ครับ
สกายเลอร์ก็ย้ายโรงเรียน คนอื่นๆก็ย้ายโรงเรียนโรงเรียนด้วยนะคะ
จะคิดถึงเพื่อนครับ
จะคิดถึงเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยแบบเป็นเหมือนปาร์ตี้อำลาด้วย
ใช
มีเพื่อน่ คนนึงจะบินไปเรียนไกลถึงสิงคโปร์เลยนะ
สิงคโปร์
นี่ โอเคก็ก็เลยจัดเต็มนิดนึงนะคะ
จะคิดถึงเพื่อน จะคิดถึงเพื่อนเพื่อน
จะอะไรนะคะ <laughs> เราต้องเราต้องออกไปเพื่อที่จะเติบโตนะคะ
และหาเพื่อนใหม่
นี่นะคะเราติด Happy Birthday แล้ว เดี๋ยวเราจัดให้มันดีๆก่อน นี่ค่ะ น้องเอวาก็มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะก่อน จากช่องอะไรคะ
เอวาเช็คแค่ขับ
โอ้โห เก่งมากเลย นี่ น้องเอวาก็มางานวันเกิดด้วยนะคะ
ตอนแรกเดินเข้ามา นึกว่าตรุษจีน
<laughs> เขาชอบเขาชอบ
อ๋อ เขาชอบเขาเปลี่ยนเป็น dragon แล้ว
ใช
อ่ามองให้เป็น
่ เขาชอบ
dragon แบบ
ใช
ไอ้นี่หน่อ่ยนะอย่า
เพราะว่าเขาจะได้มีเพื่อนไงนี่ <laughs> มังกรเขาอยู่ในถ้ำมังกรเขาอยู่ในถ้ำตอนเนี้ย
โอ้โห
มีพิซซ่าแล้วก็ เค เอฟ ซี ด้วยนะคะ อาหาร healthy มากเลย ใช่ไหมอาหาร healthy มาก เมนูทุกเมนูสกายเลอร์สั่งเองเลย พี่ฝ้าย
ใช่
list
list มา
list มาให้
ขาดอะไรไหมครับ
อะไรนะ
ขาดอะไรไหมครับ
เออขาดอะไรอีกไหมลูก
ที่อยู่ยังไม่ที่นึกอ่ะ
ผัก
อ๋อ
<laughs> ขาดผัก
ซูชิ ซูชินั่นเห็นไหมพี่บอกแล้ว
ซูชิ ไม่เป็นไร
บอกแล้วว่าให้ซื้อมา
โอเคนะคะ ตอนนี้เราจะเอาเค้กไปให้สกายเลอร์เป่านะคะ Happy birthday to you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  Happy birthday Happy birthday นอกจาก Happy Birthday สกายเลอร์แล้วนะ เรายัง Happy Chinese New Year มังกรพ่นไฟ โอเคนะคะ ตอนนี้สกายเลอร์ก็จะเปิดของขวัญแล้ววู้อ่ะของใครก่อนของใครก่อน
นี่ของ daddy
Car has all lucky ball.
เอา daddy อุ้ยสีเหมือนเสื้อเลย
What is that one?
Well, let's see.
ต้องทำเสียงด้วยดิทุกคน
Dun, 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 dun.
No, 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 no.
Oh! I did not expect that. I thought it was
คืออะไรครับ
drift car.
Thank you ขอบคุณพี่ฝนก่อน
Thank you ขอบคุณครับพี่บอล
<laughs> ทุกคนสังเกตนะ มันมันมีอยู่ปีหนึ่งที่ถ้าถ้าแบบน้องๆมากันเนาะปีก่อนนู้น อ่า ของขวัญที่สกายเลอร์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นปืน Nerf
ปีนี้เป็นรถ
ใช่ไหมคะ แต่ปีนี้ลดค่ะ
You know why?
เปลี่ยนเทรนด์แล้วค่ะ
Because of me.
The first, the first group trend of twenty twenty-five.
คือเมื่อกี้พี่บีอ่ะกับ daddy ช่วยกันห่อใช้เวลานานมากเลยใช่ไหม
นานมากค่ะ
แต่พอเห็นสกายเลอร์เปิดเป็นไงบ้าง หัวใจสลาย
ไวมาก อีกแน่เลย เอา never mind. ยก นั่นไง
อ่า
นั่นไง ว่าแล้ว Another day, another car.
ไปกระซิบบอกเพื่อนแท้ๆ อันนี้ของใครคะ daddy daddy
Daddy ไง Daddy
daddy ชู
Daddy.
เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ ของขวัญชิ้นนั้น
เอ๊ะเอ๊ะ
Pretty heavy.
เอ๊ะ
Daddy.
เอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไง
What is this? Daddy.
ใหญ่
Big ละ Yeah, then just go
อ๋อบิ๊กละ
go to the back. Go to the back.
หุยนี่มันกล่อง iPad ที่เป็นฮอปอยู่นี่นา
No.
โว้
He got a new iPad.
โย่
Yo, he got a charger.
ว้าว
โอ้โห
New iPad.
The new M two iPad Air.
Don't drop it. M two?
Like the the.
Now let me see what the smaller one is.
เออ อัน นี้น่าจะเป็น
I think Oh, case, case, case.
เค้ก
Oh, it's a case.
Time. iPad comes with a case.
แกล้งน้องอ่ะ
Wow, you gotta be like
เนี่ย
No, your old old one was getting kind of old, so
Do you know how small it takes to set up? Yeah, and in fact, yeah.
you use it all the time.
No, no, if you use the smart thing, it takes one day.
No, forty-eight hours. You know it's good when it comes with the
เก็บกล่อง ไว้ค่ะ
I'm taking that.
phone.
เก็บกล่องไว้
And it's not gold or purple this time. <laughs>
Yeah.
Oh, purple gold.
ทำไมเงียบจังอะทำไมเงียบจังอะขอ music หน่อยแล้ว ขอ music หน่อยจากเพื่อนๆโอเคนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสำคัญแล้วนะคะ เราก็มีของขวัญมอบให้น้องทามเพราะว่าน้องทามจะบินไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วนะ คะแกะแกะแกะเลยแกะเลยลูก
Uh, open this.
เออ
Goodbye time.
โอ้
Oh, goodbye time.
I know you like your cat,
I'll pay for your trip.
but that your cat can.
โอ
I
้ต้องคิดถึงแน่เลย
No, if you you can only that out.
Guys, everyone do the salute for time.
โอ้เชี่ย that's a good idea guys
You know,
let's do that
wait, you know the last time we did that was in Harborland? Like everyone was there.
<laughs> โอเคทุก คน
I I I knew you.
Oh, I'll see you
Oh.
Trading cards
someday.
Yeah.
Oh, thanks, Skylar.
Someday.
โอ้อ่ะทุกคนสลุดหนึ่งสองสามมีเพลงไหมมีเพลงไหมโอ้โห แล้วตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสกายเลอร์ก็กลับบ้านกันไปหมดแล้ว เป็นไงบ้าง วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ่า แล้วก็แม่พึ่งนะคะ ก็ขออวยพรให้สกายเลอร์นะคะ มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะ พี่บีอวยพรน้องหน่อยเร็ว
ขอให้สกายเลอร์อยู่นานๆ
นานแน่นอน
เออเออขอให้สุขภาพแข็งแรง
อ่า
ไม่ไม่แบบว่าขาหักหรือเข้าโรงพยาบาล
อ่าไม่ป่วยไม่ป่วยเออ
อีกนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าปีปีที่แล้ว
อ่า ปีก่อนนะนุ้น
ใช่ป่วยเยอะมากใช่
เออใช่เข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ใช่
เอ่อขอให้ปีนี้เป็นปีที่สุด
ดีที่สุด
ปีที่สุดที่ที่ดีที่สุด
อ่า โอเค ของสกายเลอร์ใช่ไหม
เอวาเหรอคะ
ครับ
เอวา
อ้าวเอวาไปไหนเอวา
อยู่นี่อยู่นี่
อ่าเอวาอวยพรพี่สกายเลอร์หน่อย ให้พี่แกสกายเลอร์ทำไมครับ มีความสุข ใช่ไหมคะ กินนะคะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามช่อง
ไกลทีวีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย